กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official สำหรับช่วงสายๆช่วงเที่ยงมื้อนี้นะครับ การซ้อมของน้องๆแดนเซอร์วงหนึ่งสวัสดีครับอ่าแดนเซอร์ที่เข้ามาใหม่เข้ามาเก่านะครับมื้อนี้ของวงหนึ่งเฮากะเริ่มซ้อมกันช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเย็นน่าจะเป็นของวงหนึ่งเออวงสองนะครับ วงหนึ่งก็น่าจะซ้อมถึงช่วงบ่ายกันเมื่อนี้นะฮะคนใหม่คนเก่า สอนให้พ่อเต้นน้ำในเด้อสิเต้นน้ำปีนี้พ่อสิเต้นน้ำสิสิเป็นแดนเซอร์น้ำ <laughs>
อันขนาดหนูหนูก็ยังงงๆเศร้าๆอยู่ได้พอตอนนี้นะ
ฮะ เต้นเต้นมือละจากเพลงผู้ละจากเพลงนี่รวมรวมแล้วฮอดสิบบ่
สามสิบหนุ่ม
คืนนึงอะนะ
ออกงานเหรอครับ
ต่อไม่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ได้แยกกันบ่
แยกครับตอนออกงานใช่ไหมครับ
เออเวลา อ่าตอนออกงานนะ
ตอนออกงานก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบเพลง
ครับ
ต่อคนต่อคืน
ครับ
แยกฝ่ายหญิงฝ่ายชายแล้วนะ
ครับ
โอ้ยี่สิบเพลงบ่บ่ร่วมเต้ยบ่ร่วมไอ้
ไม่รวมเต้ยลาครับ
คอนเสิร์ตดิ เฉพาะช่วงคอนเสิร์ตนะ
คอนเสิร์ต ครับ
ป้ายี่สิบ
ยี่สิบเพลงได้อยู่
ฮะของเฮาบ่ทันหูอยู่ปีนี้ว่าจากเพลงอยู่ประมาณยี่สิบกว่าล่ะยี่สิบกว่ายังยังต่ำกว่ายี่สิบขึ้นล่ะไป
ใช่
คิดว่านะคือกัน
ก็ไปซื้อของข้างนอกกับพี่หลานครับ
ป้า ยี่สิบเพลงสิบ่ขาลอยบ่ <laughs> นี่ครับสำหรับผู้มาใหม่ผู้มาเก่าก็เริ่มต่อท่าต่อหยังกันครับพี่น้องต่อท่าต่ออะไรกันนะครับเดี๋ยวบรรยากาศแบบนี้ครับทุกวันทุกวันนะครับนี่แหละพี่น้องนะครับใครที่มาก็ต่อท่าต่ออะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอขึ้นซ้อมนะครับครับพี่น้องบรรยากาศที่ซ้อมอยู่โดมตอนนี้ก็เขาเปิดเพลงเนาะมันติดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ไม่สามารถถ่ายได้ช่วงซ้อมก็เลยพาพี่น้องเข้ายางมาบ้านใหญ่พี่อีกนะครับวันนี้แดดร้อนมากๆแดดจัดคักอีหลีครับพี่น้องเอ้ยรู้ตัวน้องๆแดนเซอร์อยู่เมื่อใดกับมือนั่นนะครับแดดทุกวันเลยแบบนี้ก็คือสิแรงไปหลายมืออยู่ดอกพี่น้องนะครับไปดูที่บ้านบอสช่วงเที่ยงๆมีอะไรบ้างวันนี้ว่าสิเก็บบรรยากาศการซ้อมของน้องๆมาฝากแต่เจอเพลงลิขสิทธิ์นะครับอืมก็เลยในยางหนีมากพี่น้องเฮ้ยมาพี่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนฮะอยู่กันสองสามเท่าเตะคนนี้บ่ละเตะ
แดดมันร้อน
ฮ้อนอีหลีเนี่ยเป็นไงปื๊ดยางมาซ้ำนี่แหมเหงื่อสัตว์ออกว่าซั่น โอ้ย นอนเอกเขนกปานนางพันธุรัตน์แท้บัดนี้
ขาดบ่ขาดโตบ่
ฮะ
ขาดนักแสดงบ่
ขาดนักแสดงถามผู้จัดการเพิ่นแล้วนักแสดง แต่ว่าแดนเซอร์น่ะขาดอยู่ แดนเซอร์น่ะ
ถ้าเขาอยู่แถวหน้าสิไปเต้นอยู่
อุ้ยแถวหน้าว่าซั่นว่ะ
ถ้าอยู่แถวหลังบ่อยู่เด้
แถวหน้าว่าซั่นว่ะเบิ่งสิเต้นถึกหมู่ว่าอยู่แถวหน้า
อยู่แถวเทิงสิเอาเงินได้เดี๋ยวเราฟองก็ต้องอยู่แถวหน้า
เออ เห็นบ่อีหนึงอยู่หันก็ว่าแม่นน้อง
อืม เอาได้คือเก่าคันมีเอฟซี
วัน วันน้อยก็ฉันน้อยเดียวซั่นตัว
มี เอฟ ซี ก็เอาได้คือเก่าอยู่แถวหลังหั่นน่ะเขาก็เอิ้นเอาคือเก่า
จ่ายแล้วบ่
อืม
บอกแล้ว
คือบ่จ่ายมันเรียบร้อย
เข้าใจกับบ่อย่างเด้
แบบทายางในรถคือจ่ายเร็วแต่
มันเหมือนเราเนี่ย
เบิ่งแหน่พี่น้องมาแดดได้แดดดีแท้ว่าสิถ่ายบรรยากาศไอ้เขากำลังซ้อมอยู่พันถูกเพลงลิขสิทธิ์ก็เลยย่างออกมาซั่นเดะ
แม่น
รถลิขสิทธิ์บ่
อืม ติดลิขสิทธิ์ติดท่าเต้นเขาท่าเต้นเขาก็บ่ทันเปิดเผย เขาบ่ให้ถ่ายมันต้องเป็นความลับไว้ก่อน
เพลงนี่คือคือบ่ได้เลยแม่นบ่เพลง
เพลงนี่คือบ่ได้เลยมันติดลิขสิทธิ์เบิดเพลงซุมื้อนี้
เห็นบ่ของข่อยเละน้ำกล
เพลงที่เขาเล่นน่ะ
ที่เขาว่าเขาสแปมเฮาน่ะ
บ่เฮาสิถ่าย
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้ยายนุ้ย
บ่ทันมีเด้
เอ้าคือเห็นเว้ากันอยู่กันกับอีพ่อมื้อเช้าคือบ่ทันได้จักคลิปบ่
เอ้ย เอ้ยให้มันจักอัน
บ่บ่บ่
น้อย
ฮะ
อินทผลัมอะ
เดี๋ยวก่อน
อินทผลัม
เอามันไปถ่ายอินทผลัมพุ่น
มื้อนี้ป๋อมแปมบ่ทันออกมาติมื้อนี้
มาแล้วเขาไปกินข้าวได้มา
ไปแล้ว อืม
สิทายไผเขาได้ปลามาตัวหนึงเขาก็ว่าฉันบ่กินบักพริกพูน
อา
เขาเอาไปป่นในบ้านพุ่น
ผู้ใดเอาไป
พ่อใหญ่ปกติสิเฮ็ดอยู่นี่เพราะเฮาได้ถ่ายคลิปเลย
อืม
พูนเอาปลาไปเขาป่นอยู่พูน
อา
ในบ้านพุ่นแล้วก็ไปกินพุ่นฉันเดียวทายอย่างเราบัดนี้
เขาถ่ายทั้งลง TikTok ทั้งในเรียวเนาะ
เออ
อา
เขาไม่พูดอะไรคลิป
ผู้ได้ถ่ายอยู่พุ่น
เขาฮัด
พญหัดอหย่าง
ผู้ใดบ้าง
<laughs>
TikTok คนของเราคนมึงบักหลายหนึ่ง
อ่าคอนวอยอัน
ผู้เลาไปหาปลานั่นบ่ผู้เลาไปหาปลามาแล้วพาไปป่นในบ้านแม่นบ่เขาไปป่นปลาอยู่บ่เขาไปเฮ็ดแนวอื่นบ่
ลำเพิ่น จะไปปนแนวใดแล้ว
แม่นเขาไปป่นปลาอยู่ติ
ปนแล้วไปแล้ว
เอ้
สิท่านได้คิดสิท่านได้คิด
มื้อคืนเป็นใดแหน่นวดแล้วไข้บ่ขา
ครับ
ใช่อยู่
มันดีขึ้นหลายอยู่แม่นบ่
พริกสิบบาทแม่นบ่
เราบริหารมันดู๋ๆอย่าสิไปสำออยมันให้มันเจ็บแป๊บๆบ่เป็นหยังเรากวยดู๋ๆเออ
บ่บ่บ่ได้ บ่ได้ซ้ำอ้อยได้แล่นฮอดกันตั้งเฮียนพุ่น
นั่นล่ะบริหารมันดู๋ๆมันสิได้เลือดมันสิได้แล่นดี
โอ้มื้อนั้นคนได้แสนเด้อสิบอกให้
เออ มันเจ็บแหน่ก็ทนเอาแต่ว่าเราสิ
คลิปเจ้าอันอยากมีผู้บ่าวนั่น
งอดู๋ๆ
ติ
เออคนได้แสนกว่าแล้วเด้อ
อืมคักเนาะ
แสนบาทน่ะบ่
แสนบ่
แสนวิว
เออ
นึกว่าแสนบาทคือสิเฮงแท้
นอกจากคลิปนั้นมากก็บ่ได้ครับ
ครับเมื่อวานนี่เนาะนวดขาให้เอื้อยเมื่อวานนี่เราเป็นนี่เลี้ยวล้มมาเนาะหม้องนี้ล้มแม่นบ่ล้มแล้วมันเจ็บหม้องนี้นี่เจ็บหม้องนี้เส้น
ไห้ทั้งไห้ทั้งทั้ง
เส้นหม้องนี้มันลงมันมันอักเสบแรงเพราะว่ามันมันมีการกระแทก แต่ว่าลูกสะบ้าบ่เป็นหยังนี่แหละมันเป็นนำเส้น แล้วมันเกี่ยวไปเบิดบัดนี้เกี่ยวอยู่หัวเข่านี่ ตรงนี้ เกี่ยวอยู่หัวเข่ามันก็ลงนำขานำหยังอะเวลาเหยียบมันถึงได้ปวดแสบปวดร้อนกันไปเบิดไง
ก็ยามมื้อแลงเมียบาดบ่
บ่แหล้ว ซ้อมเต้นแล้วข้อยก็สิเฮ็ดสูทต่อ
บางหนึ่งไปถามแดนเซอร์เขาบอกว่าหาเทื่อพ่อมาซ้อมเต้นนำสิรับบ่ว่าซั่นโอ้ยหนีหนีไปหาลำพุ่นว่าซั่นเขาว่า <laughs> เอ้าหาเทื่อวงสองเขารับเด้เนาะผู้จัดการ ว่า
หลับหลับ
ได้ซอยกันเต้นตัวสิได้อ่าสิได้หน้าตาขึ้น
กิกเจ้าอีโนดว่างั้นแม่นี้นี้เจ้านี้ไกลๆข่อย
มาและบ่ ท่านได้เห็นมันอยู่
ทึ่ง
เห็นแต่อีบี
หนวดมาสั่น
เออ ผมแบบนี้อยู่เครื่องหัว แม่แม่ไปไกลๆลูกไปไกลๆข่อยกันข่อยใส่สมาธิ ข่อยหมุนบ่ทันเขา
มาจากอามูเด้
แต่ว่าแฟนมันบ่มาบ่ปิ่น
บ่ทันเห็นมาเลย แต่ว่ามันอยู่นำกันอยู่เด้ แต่ว่าบ่ทันเห็น
เอามื้อนี้เขาเลื่อนนี่นี่เลื่อนแจกก่อนลำดินี่
ใช่วันที่สิบ
เลื่อนเป็นวันที่สิบพี่น้องที่แรกว่าสิแจกก่อน
พร้อมกับปฐมนิเทศ
อ๋อของวงหนึ่งเนาะปฐมนิเทศวงหนึ่งแล้วก็แจกก่อนลำพร้อมเลย
วงสองด้วยปฐมนิเทศน่ะ
เอาวงสองเขาปฐมไปแล้วมันบ่เอาเฉพาะแดนเซอร์เตะวงหนึ่ง
เจ้าปฐมอยู่ใส่
อันพระเอก
อ๋อผู้เฒ่ากับปฐมนำด้วย
คำว่าปฐมนิเทศ
อืม
พระเอกใหม่
ทั้งหมด
อ
วงหนึ่งไหมื
ม
มีบอสมีอะไรนั่งครูมีครูนั่ง
อ๋อร่วมกันเบิด
อืม
ครับ รวมทั้งวงหนึ่งวงสองเลยวันที่สิบนะครับ แล้วก็แจกก่อนล่ำน้ำ ของวงหนึ่ง
ก็จะได้เปิดตัวพระเอกอะไรอีกเขาเยอะแยะมากมาย
อืม เปิดตัว
สนุกพายละมึง
เปิดตัวแนะนำตัวเนาะทั้งพระเอกนางเอกมื้อนั้น
ออฟเอิร์ฟอุ้งอิงอะไรก็ต้องมาวันที่สิบ
ครับ วันที่สิบล่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเบิ่งนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเตรียมรอไว้เลยนะครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ